ไถพรวนอีกทีแล้วก็ยกร่องขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่หนาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็พาเข้าสวนอีกเช่นเคยครับ ก็เป็นที่นาครับ เราจะมาทำเป็นสวนพริกนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้ขนฟางใช้รถคู่ใจคันนี้แหละครับ ขนฟางกองตรงนี้นะครับ ฟางที่สีข้าวแล้วนะครับ เราจะไปคลุมสวนพริกนะครับ ก็ทำแปลงพริกในที่นาครับท่านผู้ชมครับ หลังจากเสร็จฤดูกาลทำนาแล้ว เราก็มาทำสวนพริกต่อครับทำกันทุกปีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงพริกด้วยกันนะครับ ว่าเรามีการทำแปลงอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับก่อนอื่นก็ไถไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับไถดะไว้ก่อนเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำแปลงนะครับนี่ครับยังไม่ได้ทำแปลงครับ แปลงที่เราทำเสร็จครับ เราก็ขนฟางไปคลุมอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าผมทำแปลงพริกในแปลงนาอย่างไรบ้างครับนี่ครับก็เป็นสั่งข้าวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับไถดะไว้เลยนะครับขับไถไว้ก็ประมาณ 3-4 ไร่นี่แหละครับท่านผู้ชม แถวนี้ยังไม่ได้ทำแปลงนะครับ ไถไว้เฉยๆนะครับ เรามาดูแปลงพริก ที่เราเตรียมพร้อมที่จะ นำฟางมาคลุมไว้แล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ แปลงนาแปลงนี้ก็ทำแปลงพริกไว้3แปลงนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ หลังจากที่เราไถดะไว้แบบนั้นแล้วนะครับ แล้วก็มาไถพรวนอีกทีหนึ่งครับ ไถพรวนอีกทีแล้วก็ยกร่องขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เป็นร่องแปลงพริกนะครับ ทำไมถึงยกร่องข้างคันนาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกมา น้ำจะไม่ท่วมแปลงพริกของเรานะครับนี่ครับผมยกร่องรอบคันนาเป็นแปลงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับให้ดูร่องครับ ตัวนี้เป็นร่องใหญ่เลยนะครับ จะเอาน้ำมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะผ่านไปตรงนู้นอีกนะครับ ผมทำไว้3แปลงนะครับ แปลงนาแปลงใหญ่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น1แปลงเล็กของแปลงพริกนะครับ ตรงนี้ก็อีก1แปลงนะครับ แต่ละแปลงก็จะมีร่องน้ำระบายนะครับ นี่ครับร่องระบายน้ำนะครับ เวลาฝนตกมาก็จะไหล ลงไปเลยเรื่อยๆเลยนะครับ ข้างคันนาแบบนี้ก็มีร่องนะครับ นี่ครับเป็นร่องใหญ่เลยนะครับ ก็ใช้สำหรับในการ ลำเลียงน้ำ ไปแปลงอื่นๆนะครับ นี่ก็เป็นแปลงพริกของเราอีกนะครับ มีหว่านผักกาดไปด้วยนะครับ ก็ใช้ฟางมากองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จัดการคลุมๆนะครับท่านผู้ชมครับ ลากจากตรงโน้นมาเมื่อกี้นะครับ ใช้ปิกอัพลากมานะครับ ไปดูครับวิธีการคลุมฟางนะครับ ว่าจะบางจะหนามากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็ทำแปลงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมาดูครับเมื่อกี้ผมก็ได้ คลุมฟางไปแล้วนะครับนี่ครับ ก็เป็นฟางที่ สีเรียบร้อยนะครับข้าวที่สีเรียบร้อยก็ได้ฟางมาแบบนี้นะครับ ไม่หนาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็ประมาณนี้นี่ครับ ก็พอประมาณครับไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไปนะครับ ก็เวลาเอาน้ำเข้าแปลงพริกนะครับ ฟางก็จะได้เก็บความชุ่มชื้นให้ต้นพริกได้นะครับถ้าเราไม่คุมฟางแบบนี้เคยทำทีแล้วนะครับดินจะแห้งไวมากครับเก็บความชุ่มชื้นไม่อยู่นะครับ ฟางข้าวนะครับดีที่สุดครับในการทำแปลงพริก ในแปลงนานะครับไม่ว่าแปลงพริกที่ไหนครับ ก็ใช้ฟางคลุมก็ดีที่สุดนะครับ เวลาฟางโดนน้ำ ก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็คลุมดินได้อย่างดีนะครับไม่หนาครับนี่ครับประมาณนี้ครับ จับให้ดูครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไปนะครับถ้าบางเกินไปก็เก็บความชุ่มชื้นไม่อยู่นะครับถ้าหนาเกินไปก็เปลืองฟางนะครับ นี่ก็ทำไว้3แปลงนะครับท่านผู้ชม ตรงโน้นอีกแปลงหนึ่งตรงนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับตรงนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นร่องของแปลงพริกนะครับนี่ครับทำไว้3แปลงนะครับ3แปลงเล็กๆในแปลงนานะครับ ไปดู อีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงนาอีกแปลงหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้รถปิกอัพนะครับท่านผู้ชม ลากฟางมาครับนี่ก็เป็นรอยของรถปิกอัพนะครับ ลากฟางมาแล้วก็มันดั้มไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นจุดๆไปเลยนะครับตอนนี้ก็ยัง ขนฟางมาไม่เสร็จนะครับก็จะทำแถวนี้เสร็จก่อนนะครับหลังจากแถวนี้เสร็จถึงตรงโน้นนะครับแล้วก็จะมาทำแถวนี้อีกนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้รถปิกอัพลากฟางมานะครับ ใช้รถปิกอัพลากฟางมาถึงแปลงพริกเลยนะครับท่านผู้ชม ทับมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวครับ เวลา เราเอาน้ำเข้าท่วมสวนพริกหมดเลยเราก็จะ นุ่มเองแหละครับดินก็จะนุ่มเองนะครับ นี่ครับผมทำร่องรอบๆทุกแปลงเลยนะครับให้ดูครับ ตรงนี้ก็มีร่องขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ระบายน้ำนะครับท่านผู้ชมครับร่องนะครับ เวลาฝนตกมาถ้า เราไม่มีร่องแบบนี้นะครับ ก็ทำให้น้ำท่วมขังแปลงพริกของเราได้ก็ทำให้พริกของเราตายนะครับ เพราะว่าพริก ไม่ชอบน้ำขังครับท่านผู้ชม ถ้าน้ำขังนี้ เหลืองตายเลยนะครับ มาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปลงนาอีกแปลงหนึ่งนะครับก็ทำ เป็น3แปลงเล็กๆแบบนี้นะครับก็ทำร่องรอบๆหมดเลยนะครับ ถ้าร่องตรงกลางนี้ก็ทำไม่ใหญ่นะครับ ก็ทำร่องๆเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับแต่สำคัญก็คือ ร่องข้างคันนาเนี่ยครับ ต้องเอากว้างเอาใหญ่ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมาจะมาทางคันนาก่อนนะครับ ก็จะเลาะลงไป เรื่อยๆนะครับ ถ้าตรงกลางเราก็ไม่ต้องทำลึกก็ได้นะครับ ถ้าข้างๆแบบนี้ก็ทำลึกทำโตทำใหญ่ๆได้เลยนะครับ ดูสภาพพื้นดินของแปลงนะครับ ก็ไม่ละเอียดนะครับท่านผู้ชมครับ เวลาเอาน้ำเข้าเขาก็จะละลายเองนะครับ ดินพวกนี้นะครับ ดินแปลงนาก็จะละลายง่ายครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมคลุมฟางเสร็จนะครับ ผมก็จะเอาน้ำเข้าเลยนะครับ เอาน้ำเข้าขังเหมือนเอาน้ำในแปลงนาเลยนะครับ เอาน้ำเข้าท่วมหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าดินเขา เหยียบได้ ดินเขาพร้อมที่จะปลูกผมก็จะมาคลี่หลุมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ท่านผู้ชมก็ติดตามนะครับ ว่าผมจะคลี่หลุมเป็นอย่างไรเดี๋ยวหลังจากคลุมฟางเสร็จ เอาน้ำใส่เป็นอย่างไรนะครับแปลงนู้นก็ยังคลุมฟางไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าทำไม่ทันนะครับ ต้องมาเกี่ยวข้าวก่อนครับ มาตัดข้าวก่อนนะครับ ทำสองแปลงที่เห็นแปลงผักกาดนี้ก็เป็นแปลงพริกอีกเช่นกันนะครับ เอาฟางโยนไว้โอ้โหเป็นเดือนแล้วนะครับ แปลงโน้นนะครับ แล้วก็จะมาทำพร้อมกันเลยนะครับ ไปทำแปลงนี้อีกนะครับ แปลงนี้เราก็จะต้องลากฟางเข้าไปตรงโน้นอีกนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่สร้างรายได้หลังจากที่เรา เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็มาทำแปลงพริกในแปลงนากันนะครับ ผมก็ทำทุกปีครับท่านผู้ชมครับ ก็ใช้ฟางข้าวนี่แหละครับ ฟางข้าวที่ เราสีเสร็จเป็นกองๆนะครับ ก็ลากมาขนมาใส่แปลงพริกแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าหลังจากที่ผมคลุมฟางเสร็จ จะมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับ เวลาเอาน้ำเข้าแปลงพริก จะมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมที่จะทำตามนะครับ ก็จะมีขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ขั้นตอนนี้ก็คือ ทำแปลงไปก่อนเลยนะครับ ก็ใช้รถไถๆนี่แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับแปลงนาแปลงนี้ก็ยังไม่ได้ทำเป็นแปลงพริกนะครับ ไถไปก่อนครับ ไถทิ้งไปก่อน เดี๋ยวเราก็มาพรวนอีกทีหนึ่งนะครับ มาพรวนอีกทีหนึ่งแล้วก็มาคลาดอีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ยกร่องอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับยังไม่ได้ยกร่องอะไรเลยนะครับแปลงนี้นะครับ ก็ทำประมาณ 3-4 ไร่ครับท่านผู้ชมครับ ปีนี้ จะทันไม่ทันหรือไม่รู้นะครับ เพราะว่างานก็เยอะครับ งานต่างๆก็เยอะนี่ครับใช้ฟางคลุมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ลากลงมาแปลงนี้อีกนะครับ ลากใส่ลากใส่ให้หมดแล้วก็แปลงโน้นอีกนะครับ 3แปลงนานี้เสร็จแล้วก็คลุมฟางเลยครับหลังคลุมฟางเสร็จก็ทำแปลงโน้นอีกนะครับ แปลงโน้นอีก แล้วก็จะมีขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำเข้าท่านผู้ชมครับ เอาน้ำเข้าสูบน้ำเข้าเลยนะครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาดูแปลงพริก ของเราที่ทำในแปลงนาหลังจากเสร็จฤดูกาลทำนาแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ